ใครยังไม่เคยกินอาหารสตรีทฟู้ดเวียดนาม หรือกำลังวางแผนจะไปต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ อาหารแต่ละอย่างไม่เคยเห็นแถมน่ากินทั้งนั้นเลย ราคาก็เบาแค่หลักสิบเท่านั้น ถึงสนามบินดอนเมืองตั้งแต่ตี 5:30ต้องจิบกาแฟซะหน่อย เดินทางไปเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม ค่าเครื่องรวมไปกลับ 3500 ตกเที่ยวละเท่าไหร่ก็ลองหารดูนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีก็ถึงแล้ว ตอนนี้เขาไม่ตรวจโควิดแล้วนะครับ ถึงปุ๊บก็บึ่งไปหาของกินกันเลย เริ่มกันที่ร้านแรกสตรีทฟู้ดของจริง อยู่ริมทางติดถนนเลยครับ ที่กำลังเห็นกันอยู่เขาเรียกว่าบุ๋มบ่อเฮหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนั่นเองครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวขาวข้นผักเป็นเส้นม้วนๆก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนเนื้อต่างๆ ก็ใส่มาแบบแน่นๆตัวน้ำซุปนี่คือหอมเข้มข้นมาก เห็นมีสับปะรดอยู่ด้วย นี่ครับ เครื่องปรุง มีพริกป่นแต่ก็ไม่เหมือนพริกบ้านเราครับ พริกเม็ดใหญ่แล้วก็บีบมะนาวลงไป เครื่องใส่มาเยอะมากจริง ๆ มาลองกันครับงำอร่อยดีครับ จะว่าไปก็ ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราสักเท่าไหร่ ส่วนเนื้อต่างๆ ก็จะทำเป็นเหมือนหมูยอเลยครับ เนื้อหลากหลายดี รสชาติของน้ำซุปกับผักนี่แหละครับ ที่น่าจะทำให้แบบไม่เหมือน หรือรู้สึกแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา นี่ไงครับ นั่งกินริมทางของจริง ชิลมากครับ แต่ที่สังเกตเห็นคือเขานั่งกินแบบนี้แทบทุกร้านเลย
หมด
เกลี้ยงครับถ้วยนี้ 60 บาท ร้านต่อมาเห็นขนมปังแท่งใหญ่ๆไหมครับ นั่นคือบั๋นมีชา เป็นขนมปังฝรั่งเศสที่อัดใส่เครื่องมาแบบแน่นๆ แล้วก็ราดด้วยซอสพริกไทย กลิ่นก็หอมอยู่เหมือนกันครับ นี่ไงขนมปังชิ้นใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มเลย ดูเครื่องครับ แน่นมากๆ ชิ้นใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอาครับ กัดคำเดียวคือได้แค่ปลายขนมปังเอง ขนมปังกรอบนอกนุ่มในมาก ชิ้นนี้ 30 บาท ต่อมากินขนมหวานเย็นๆชื่นใจกันดีกว่าครับ ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็เหมือนรวมมิตรบ้านเราเลย ก็เลยสั่งใส่รวมทุกอย่างเลย มาอัดอยู่ในแก้วเดียว ที่เห็นจากตรงนี้ก็น่าจะมีเฉาก๊วยเม็ดแมงลัก ลูกตาลเนื้อมะพร้าว และอย่างอื่นอีกเยอะเลยครับ ที่ผมไม่รู้จัก เย็นสดชื่นหวานหวานๆดีครับ มีเครื่องให้เคี้ยวก็เพลินๆดี แก้วนี้ 20 ดอง ก็ 30 บาทไทยครับ ไปเดินลุยกันต่อ เริ่มจะอิ่มแล้ว ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าอะไรก็บอกกันด้วยนะครับ ที่รู้คือมีแป้งเวียดนาม ใส่เครื่องต่างๆ แน่นไปหมด รวมถึงไข่ด้วยครับ ใส่ผักแพ้วเหมือนบ้านเราลงไปด้วยม้วนๆแล้วก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำรสชาติก็ ผมบอกไม่ถูกเลยครับ แปลกๆดี ที่จับรสชาติได้ก็คือหอมผักแพ้วเครื่องอื่นๆ ก็จะนัวๆดีครับ อยู่ที่ 40 บาท ปิดกันที่ร้านสุดท้าย ร้านนี้เดินมาหอมแต่ไกลเลยครับ เป็นขนมแป้งๆเป็นถ้วยเหมือนถังแตกบ้านเรา แล้วก็มีมันย่างด้วย ย่างกันแบบหอมๆเลยครับ เขาก็จะเอาแป้งมาใส่ถ้วยปิ้งแบบนี้ แป้งสุกได้ที่แล้วก็จะแงะๆออกมา แล้วก็ใส่แป้งลงไปในถ้วยปิ้งต่อ เขาเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ปิ้งเสร็จแล้วก็จะใส่ไส้มะพร้าวลงไป ปิดประกบกันก็กินได้แล้วครับงำแป้งกรอบนอกนุ่มหอมมากครับ ไส้มะพร้าวใส่มาแบบจุกๆ ไม่หวานมากอร่อยดีครับ ผ่านเลย ยืนกินเพลินจริง ๆ ต่อด้วยมันปิ้งครับ มาชิมกันหอมนุ่มอร่อยไม่หวานมาก ชิ้นละ 15 บาทผ่านเลย มาลองกันนะครับ ขอตัวไปก่อน